แม่ดูสวยงามเมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงดูมือไขว่คว้าเอา สูงจังอยากตัวโตสูง จ้องมองแสนนานพี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทันจ้องมองบนฟ้านั้นเอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา ครั้งโดนเขา รังแก ร้องงองแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอยากกลัวใครเขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง จวบจนฉันโต พี่คงยังรักและคอยเป็นห่วงแสนห่วง เมื่อผิดหวังให้กำลังใจทั้งดวง น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา เมื่ออย่างท้อใจ จ้องมองบนฟ้านึกตอนเป็นเด็กเล็กนั้น ขี่คอจนเกือบสูงทันเอื้อมมือให้ถึงจันทร์ บอกเอาไว้เลย พี่ชายที่แสนดี ขอบคุณค่ะ
เต็มร้อยให้เท่าไหร่ครับวันนี้
ร้อย
ให้ร้อยเต็มเลยเหรอ
เก้าสิบ
ฮะ
ร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห เต็มร้อยให้ร้อยเก้าสิบเก้า มีหนึ่งเปอร์เซ็นต์มาจากตอนที่ง่วงนะฮะ
อย่าลืมเชียร์หนูด้วยนะคะที่สี่ค่ะ
ทุกคืนวันเสาร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีและทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันพฤหัสบดี เวลาเที่ยงคืนสิบห้าเป็นต้นไป